ทุกคนเขานอนอยู่ เขาเป็น คนเขาเดินเซ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะทุกคน แสงเดือนก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้แสงเดือนก็มาป่าแถวบ้านเนาะ ซึ่งมันก็ขึ้นภูเขามาสองลูกนะทุกคน เดินขึ้นมาเขาแถวหลังบ้าน หลังบ้านเนาะทุกคนวันนี้เราจะมาหาดูพวกสัตว์ป่าเนาะ ซึ่งเห็นลุงเขาเนี่ยมาแล้วเขาเจอ ซึ่งมันไม่ได้ทำร้ายคนนะทุกคน อาจเป็นสัตว์ป่าที่มีคนมาปล่อยไว้แล้วเขาให้มันออกหากินเองนะ เขาไม่ให้จับนะทุกคน เขาไม่ให้ทำร้ายมันนะ ซึ่งมันก็ไม่ทำร้ายคนนะทุกคน มันเป็นพวกเก้งพวกกวางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราอะจะขึ้นไปดูจุดที่นานาเขาให้พิกัดมานะทุกคน เราจะไปดูว่ามันยังมีอยู่ไหม มันยังเดินอยู่แถวนี้ไหม ซึ่งทุกคนมันค่อนข้างที่จะไม่กลัวคนนะ คือมันชินกับคนเนี่ย มันน่าจะเห็นคนบ่อยเนาะ ค่ะวันนี้ทุกคนเราก็จะมาดูกันนะ เราก็ขึ้นอยากให้พี่ๆได้เห็นเลยนะคะทุกคนความน่ารักของสัตว์ป่านะ ก็ยังมีอยู่นะ แต่ถ้าเป็นพวกหมูป่าหรือว่าหมีแบบเนี้ย เราจะไม่เข้าใกล้นะทุกคน มันเป็นสัตว์ป่าดุร้ายนะ สัตว์ชนิดนี้นะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมๆกันเลย ค่ะทุกคนวันนี้แสงแดดจ้า แดดออกดีมากวันนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลย น้าหนูเขาพวกปลูกพืชผักสวนครัว พืชไร่พืชสวนปลูกพริกผักอะไรเงี้ยทุกคน น้าหนูเขาไปทำไร่ทำสวนอยู่แถวแนวตะเข็บชายแดนนะเฮ้ยทุกคนกิ้งก่าทุกคนเห็นไหมมันอยู่ไหนทุกคนเห็นไหมสีมันกลมกลืนกับ นี่เจอแล้วสัตว์ป่า <laughs> มาต้อนรับก่อนเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมสีช่างกลมกลืนกับใบไม้ใบหญ้าเหลือเกินนะเธอ ดูสิเนียนเชียวนะ ทุกคนว่าตัวผู้หรือตัวเมีย เราดูไม่เป็นนะทุกคน ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปก่อนนะ เดินข้างหน้ากัน คนน้าหนูเนี่ยเขาไปทำไร่ทำสวนอยู่ที่แนวตะเข็บชายแดนนะ ซึ่งเขาอะให้หนูไปนะ ก็คือไปชมวิถีชีวิตของเขาที่นู่นว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าเขาอยู่กินกันยังไง เขาใช้ชีวิตกันยังไงเนาะ ซึ่งมันไกลอยู่พอสมควรนะทุกคน แต่เรายังไม่กล้าไปนะ เราต้องมีเพื่อนไปด้วยนะทุกคน ถ้าจะไป เราจะไม่ไปคนเดียวแน่นอน เพราะมันแนวตะเข็บชายแดนแล้วมันน่ากลัวมากทุกคน น้าหนูอ่ะเขาอยากให้ไปมาก คือมันเป็นก็แนวตะเข็บชายแดนมันก็อยู่ในป่าแล้วอะเนาะทุกคน สงบ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงดังทำไร่ทำสวนอยู่ข้างใน พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวฤดูเนาะทุกคน เขาก็จะเอาลงมาขายข้างล่างนะ ในหมู่บ้านกันนะ เอาพืชผักมา ยกกระสอบมาขายในตัวหมู่บ้านนะ ทุกคนช่วงนี้ราคาพริกแพงมาก ได้น้อยมาก แล้วราคาคือแพง ที่บ้านหนูก็ปลูกนะ แต่ว่ามันขึ้นไม่ดีนะทุกคน ทุกคนลมพัด ลมพัดแรงมาก เดินมาสักพักอยู่ลมก็พัด คนลมพัด ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากันต่อ คนไม้ไผ่มันแห้งหมดแล้วนะตอนนี้ คนลมแรงมาก ทุกคนต้นไม้ต้นนี้สวยมากอะ วันนี้อากาศดีมาก บรรยากาศดีมากนะทุกคน คนหนอนจะเดินไปยังไงเนี่ยมันมีหนาม เดี๋ยวเรามีมีดนะ จะฟันหนามออก เพราะตรงนี้มันไปทางนี้ก็ไม่ได้นะ ไปทางนู้นก็ไม่ได้เลย ฟันไป ทุกคนตรงนี้เป็นหลุม มันเป็นตรงนี้เป็นหลุมลึกเข้าไปนะเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงคนไออ่ะ เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีหลุมอีกหลุมหนึ่ง เฮ้ยทุกคนใครอ่ะ ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย ทุกคน มันเหมือนคนเลยอะ เดี๋ยว ต้องระวังก่อนนะแป๊บนึง เฮ้ยทุกคน
อืมอ่า โอ้ อ่า
ทุกคนเขานอนอยู่ เขาเป็นใครอะมาอยู่นี่ได้ไงก่อน
อ่า
ลุง
อืม ใครวะ
คนเดี๋ยว เราดูก่อนนะว่าใช่คนจริงๆหรือเปล่า
อ่า
ลุง
ใคร
ลุงมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เฮ้ยทุกคนเขาเป็นคนนะ คนเมาหรือเปล่า
บ้านลุงเอง
ลุงเมาเหรอ
อืม
ทุกคน คนเมาเขามานอนที่นี่อ่ะ เดี๋ยว มานอนที่นี่ได้ไงก่อน ลุง ลุงมานอนที่นี่ได้ไง ทุกคน ลุงเขาไปนอนในหลุมนะไม่ใช่หลุมมันเป็นแบบ
เอ็งเป็นใครวะ
ลุงบ้านลุงอยู่ไหนอ่ะทำไมลุงมานอนอยู่ที่นี่อ่ะ
เออบ้านข้าอยู่นี่แหละ
ไหนอ่ะไม่เห็นบ้านสักหลังเลยลุง
ไม่อยู่นี่ไงหนู
ลุงมากับใครอ่ะลุงนอนที่นี่ได้ยังไง คน ลุง คนเหมือนเขาเมาเลยอ่ะ คนเมาหรือเปล่า ลุง
อะไรวะ
บ้านลุงอยู่ไหน ลุงมานอนที่นี่ได้ไง ทุกคนเขามานอนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ลุง
ข้าไม่มีบ้าน
แล้วลุงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
เรื่องของข้าเอ็งจะมายุ่งทำไมล่ะ
ลุง ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปดูลุงกันนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เพราะว่าเหมือนเขาเมานะไม่ได้สติเลยนะทุกคน
เอ็งใครวะ
ลุงเป็นใครอ่ะบ้านหนูอยู่แถวนี้แหละหนูมาเดินป่า
อืม โอ้ย มีอะไรมากิน
แล้วลุงมาที่นี่ได้ไง ไหนดูหน้าซิใช่คนแถวบ้านหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่ง
ลุง
ข้าหิวข้าว
เอ้าแล้วลุงมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ ลุง บ้านลุงอยู่ไหน เป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ลุง
เฮ้ย
ลุงเป็นใคร เฮ้ย ลุงแถวบ้านนี่ว่า
เฮ้ย
ทุกคน หน้าตาเหมือนลุงแถวบ้านเลยนะที่เขาชอบเมานะทุกคน อยู่นี่ได้ไงอ่ะ ลุงกินอะไรยัง ลุง
เอ็งมีอะไรข้ากินไหม
หนูไม่ได้เอาอะไรมาเลยลุงแล้วทำไมลุงไม่กลับบ้านน่ะ บ้านลุงก็อยู่ในหมู่บ้านน่ะ
ข้าเบื่อ ไม่อยากกลับบ้าน อยากอยู่ในป่า
ลุงเมาขนาดนี้เลยเหรอ ฮะลุงไปกินกับใครที่ไหนมายังไงทำไมลุงถึงมาอยู่ที่นี่
ว่ายุ่งเลย
ทุกคน เขาเป็นลุงแถวบ้านนะ เดินมาอยู่ก็เห็นน่ะ เขาเมาแน่เลยทุกคนแล้วลุงเขาชอบขี้เมาด้วยนะทุกคน ลุง ลุงไม่กลับไปนอนที่บ้านล่ะลุงมานอนอะไรตรงนี้
เอ็งเป็นไรวะ มายุ่งทำไม ฮะ เป็นไร
ไม่ลุงต้องกลับไปนอนที่บ้านสิ เดี๋ยว
ไปก็ไป
ทุกคน เขาเป็นลุงแถวบ้านนะทุกคน เขาเมามากลิ่นเหล้าหึงเลยอะ เมาไม่ได้สติเลยนะทุกคนเขามานอนอยู่ที่นี่อะ ไม่รู้ว่าเขาไป ทำไร่ทำสวนกลับมาหรือเปล่าหรือว่ากำลังจะขึ้นไปนะทุกคนเขาขี้เมามาก แล้วสติเขาไม่ค่อยดีนะทุกคน เดี๋ยวหนูอะจะ กลับบ้านแล้วไปบอก ญาติเขานะ เขาเป็นแบบ
เออ
เขาขี้เมาแล้วสติเขาไม่ดีนะทุกคนเขาไปนอนทั่วเลยอะ
เออ
คนเห็นไหม เขาไม่ได้สติเลยอะ
เออ แล้ววะ
เขาเป็นคนสติไม่ดีนะทุกคน เดี๋ยวหนูจะลงกลับไปในหมู่บ้านแล้วจะไปบอก ลูกๆเขานะทุกคน ไปบอกญาติๆเขานะ ไปทุกคนเขาเห็นไฟ คนเขาไม่ได้สติเลยนะ เขาเมาทั้งวันเลยนะ ลุงเขาอะ อันนี้น่าเป็นทางขึ้นไป ที่แนวตะเข็บชายแดนทำไร่ทำสวนกันนะทุกคนทางนี้มันขึ้นไปได้นะ คนดูลุงสินะกลัวมาก ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะเราจะไปกลับไปบอก ลูกๆเขานะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ กลับ บ้านกันก่อนนะไปบอกญาติของลุงนะ เพราะลุงอะเมามาก ส่วนใหญ่ลุงคนเนี้ยเขาสติไม่ดีนะทุกคน แล้วเขาอะ ชอบเมานะ แล้วพอเมาแบบนี้ก็นอน ถนน ทุกคนลุงเขาตามมา เดี๋ยวต้องรีบเดินก่อนทุกคน คนเมาไม่ได้สตินะทุกคน รีบเดินกันก่อน คนลุง คนเขาเดินเซมาเลยอะ
เฮ้ยมีอะไรกินบ้างวะ
ลุงกลับบ้านไหม เดี๋ยวหนูบอก ลูกให้มารับนะ
มึงช่วยลุงหน่อยดิ
คนลุงเขา เซเดินเซเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อน คนนอนลงไปแล้วน่ะ
ช่วยลุงหน่อย
ไม่ได้สติเลยนะทุกคน
ช่วยลุงหน่อย
ลุงกลับบ้านเถอะ เดินกลับไหวไหม เดินกลับไหวไหมลุง
ช่วยลุงหน่อย
คนเดี๋ยวเรา กลับดีกว่า ลุงไม่ได้สติละ ทุกคนเลยอันเนี้ยมันเป็น ทางขึ้นไปในแนวตะเข็บชายแดนนะทุกคนดูคุณลุงสิเขานอนลงไปแล้วนะ นอนนิ่งเลยนะทุกคน เขากินทั้งวันเลยนะทุกคน เขาอยู่แถวบ้านน่ะ สติไม่ค่อยดีนะทุกคนแล้วมาเมาอีกเนาะ ทุกคนเขาเดินลงมาแล้ว ดูแป๊บหนึ่งนะว่าเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปบอกลูกเขา ลุงกลับบ้านไหม คนเขาโยนหินใส่แล้วนะ ทำแบบนี้ไม่ดีนะ ลุงเมาทั้งวันแล้วเนี่ย คนลุงขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับกันเลย